สวัสดีค่ะ พบกับครูอารยานิมาศในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ สำหรับเรื่องที่จะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือการสร้างแอปพลิเคชันจากโปรแกรม Visual Basic หก ค่ะ หรือว่าการสร้างโปรแกรมจากโปรแกรม Visual Basic นี่แหละค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ ครูจะยกตัวอย่างการสร้างโปรแกรมคำนวณเกรดนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราสามารถสร้างตามครูได้ง่าย ๆ เลยนะคะ โดยตัวโปรแกรมจะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเขียนโปรแกรมคำนวณเกรดกันนะคะ โดยเราจะใช้โปรแกรม Microsoft Visual Basic หก นะคะ ในการสร้างโปรแกรมคำนวณเกรดขึ้นมาค่ะ นี่คือหน้าตาโปรแกรมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ คือโปรแกรมคำนวณเกรดนะคะ เดี๋ยววิธีการทำและก็การใส่โค้ดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากการที่เราเปิดโปรแกรมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะเลือกที่ Standard อี เอ็กซ์ อี นะคะ แล้วกด Open ค่ะ ซึ่งเราจะได้หน้าโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ เป็นหน้าโปรเจกต์แบบฟอร์มนะคะ ที่เราได้ทำการสร้างไว้นะคะ โดยในขั้นตอนแรกนะคะ เราสามารถปรับโปรเจกต์ได้ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ จะเอาเล็กหรือว่าใหญ่ได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูจะทำการเปลี่ยนชื่อของโปรเจกต์ของเรานะคะ ว่าเป็นโปรแกรมคำนวณเกรดนะคะ ก็เข้ามาที่แคปชั่นของอันนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นชื่อว่าโปรแกรมคำนวณเกรดนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการสร้างโปรแกรมคำนวณเกรดขึ้นมานะคะ เราจำเป็นที่จะต้องกำหนดหน้าต่างของโปรแกรมขึ้นมาก่อน ว่าต้องการให้โปรแกรมของเรามีรูปร่างและหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวครูจะทำการเอาปุ่มต่างๆ ที่อยู่ใน Toolbox ตรงนี้ออกมานะคะ ซึ่งอย่างแรกนะคะ เราก็จะเอาคำว่า Label ออกมาก่อนนะคะ ในที่นี้เราจะใช้ Label ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนชื่อทีเดียวทีหลังนะคะ อันต่อมานะคะ Label ที่สองค่ะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ ก็เป็น Label ที่สามค่ะ ตอนนี้นักเรียนอาจจะยังงงๆนะคะ ว่าครูเอาออกมาในรูปแบบนี้มันจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองจัดปุ่มต่างๆ ให้มันเห็นภาพก่อนนะคะ อันต่อไปนะคะ ครูจะเอา text box นะคะ ซึ่ง text box อันนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณ สี่ อันนะคะ ตัว text box เป็นปุ่มที่เราจะใช้ให้ผู้ใช้กรอกข้อมูล แล้วก็แสดงผลข้อมูลในสิ่งที่เรากำหนดนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะเพิ่มปุ่ม button ขึ้นมานะคะ ปุ่ม button สำหรับให้คลิกเพื่อแสดงผลต่างๆนะคะ เดี๋ยวครูขอจัดรูปแบบให้มันสวยงามกว่านี้ก่อนนะคะ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ใครที่จัดได้สวยงามกว่าครูก็ ลองจัดการดูนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะทำการเปลี่ยนชื่อ ก็คือเปลี่ยนข้อความประโยคที่แสดงผลออกหน้าจอตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งอย่างแรกคือก็คือ label หนึ่งนะคะ ครูจะเปลี่ยนชื่อว่า โปรแกรม คำนวณเกรดนะคะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะไปเปลี่ยนที่ label สองนะคะ จะเปลี่ยนว่า คะแนนสอบ ครั้งที่หนึ่งนะคะ อันต่อไปนะคะก็คือ จะเปลี่ยนว่า คะแนนสอบ ครั้งที่ สองค่ะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ ผล คะแนนรวมค่ะ แล้วก็ อันต่อไปนะคะก็จะเปลี่ยนว่า ผลการเรียนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะไปเปลี่ยนที่ปุ่มนะคะ ตัวปุ่มนี้นะคะครูจะ ใช้คำว่า ปุ่มคำนวณนะคะ อันต่อไปนะคะจะใช้คำว่า เคลียร์นะคะ อันนี้ใช้ในกรณีที่ เรากรอกข้อมูลผิดเราก็อยากจะเคลียร์ข้อมูลอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าข้อมูลเสร็จแล้วอยากจะกรอกข้อมูลอื่นนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือในปุ่มของ text นะคะ ครูจะมีการตั้งชื่อมันนิดนึงนะคะ เพื่อว่าเวลาเรียกหรือว่าเรียกใช้งานนะคะ จะได้ง่ายต่อการเรียกใช้งานนะคะ ก็จะมีชื่อของมันนะคะ ตรงนี้เราจะใช้ตรง name แทนนะคะ เปลี่ยนเป็น t t x t score แล้วกันนะคะ หนึ่งนะคะ พออันที่สองอันนี้นะคะ ก็ เป็น t x t underscore score สองแล้วกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ครูจะเข้าไปลบตรงแคปชั่นตรงนี้มันด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะปล่อยเป็นที่ว่างเอาไว้นะคะ ไม่ให้มันแสดงผลอะไร เพื่อว่าเวลาเรากรอกข้อมูลสามารถกรอกได้เลยนะคะ ส่วนในเทคที่สามนะคะอ่ะก็ลบช่องว่างของมันแล้วก็ e x t total นะคะ แล้วก็พอเป็น text ที่สี่นะคะ เราก็ต้องไปลบ ข้อมูลที่อยู่ในตรงนี้ก่อนเนาะ ให้มันเป็นว่างเปล่านะคะ แล้วก็ถึงจะไปเปลี่ยนชื่อมันเป็น T X T underscore grade นะคะ ตอนนี้นะคะเราทำการเปลี่ยนข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ตรงด้านตรงนี้ครูไม่ได้ทำการเปลี่ยนชื่อมันจาก label label หนึ่ง label สอง อะไรอย่างนี้นะคะ จะใช้ชื่อเดิมอยู่นะคะ สิ่งที่ครูเปลี่ยนคือข้อความที่แสดงผลอยู่ข้างนอกนะคะ ปุ่มคำนวณนะคะ ครูจะตั้งชื่อมันนะคะ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ปุ่มโอเคนะคะ ปุ่มชื่อว่าโอเคเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มเคลียร์ครูจะตั้งชื่อว่า exit นะคะ ก็คือออกนะคะ เมื่อเราได้ปุ่มตามต้องการนะคะ เราสามารถเพิ่มขนาดตัวอักษร แล้วก็เมื่อเราทำการปรับเปลี่ยนปุ่มได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนการที่เราจะต้องมาเขียนโค้ดนะคะ เพื่อให้ปุ่มต่างๆนะคะทำงานตามที่เราต้องการค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องการคือการกรอกคะแนนในส่วนของ คะแนนสอบครั้งที่หนึ่งกับในส่วนของคะแนนสอบครั้งที่สอง จากนั้นเราจะทำการคำนวณเพื่อให้แสดงผลลัพธ์ในผลรวมตรงนี้ และก็แสดงผลว่าเราได้เกรดอะไรตรงนี้นะคะ อันนี้คือภาพรวมของการใช้โปรแกรมคำนวณเกรดในครั้งนี้นะคะ เรามาเริ่มการเขียนโค้ดกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องใช้ปุ่มนี้นะคะ ในการคำนวณสิ่งต่างๆ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะเข้ามาที่หน้าของการเขียนโค้ดค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือปุ่มนี้เราตั้งชื่อว่าโอเคนะคะ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นก็คือเกิดการจากการคลิกนะคะ แล้วจะแสดงผลลัพธ์ยังไง เรามาเริ่มเขียนโค้ดกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องแปลกใจนะคะ เรายังสามารถกลับไปที่เราเขียนโปรหน้าโปรแกรมอยู่ได้นะคะ แล้วก็กลับมาที่ตัวเขียนโค้ดนะคะ โค้ดเลยนะคะ อย่างแรกก็คือเราต้องการเราต้องทำการประกาศตัวแปรก่อนนะคะ ซึ่งการประกาศตัวแปรจะใช้คำศัพท์ว่า dim นะคะ dim นะคะ จากนั้นเราจะมีการกำหนดว่าเราต้องการที่จะให้ ตัวแปรก็คือช่องที่หนึ่งอันนี้นะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง แล้วก็ช่องที่สามเนี่ยนะคะ มีผลยังไงนะคะ จากนั้นตามด้วย เอส หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ใส่ลูกน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วย เอส สอง นะคะ ก็ลูกน้ำ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วย total นะคะ แล้วเราจะต่อด้วยคำว่า as นะคะ As อะไร as ก็ตามด้วยเป็นการประกาศว่าเป็นตัวแปรแบบ single นะคะ ก็คือเป็นได้ทั้งจำนวนเต็มข้อความต่างๆนะคะ ก็ตามนี้นะคะ เมื่อเราประกาศตัวแปรแล้ว เราก็จะ enter ลงมาอีกทีนึงนะคะ ก็คือเป็นการบอกว่าตัวแปรที่เราบอกนะคะ จะใช้ทำหน้าที่อะไร ก็คือ เอส หนึ่ง นะคะ จะมีผลเท่ากับ เมื่อกี้เราตั้งช่องแรกชื่อว่า txt underscore score หนึ่ง ใช่ไหมคะ เราก็บอกว่า เอส หนึ่ง ที่เรากำลังบอกเนี่ย ก็คือ txt นะคะ underscore score นะคะ ซึ่งเราต้องบอกมันด้วยว่ามันคือ dot text นะคะ เพื่อเป็นการบอกว่าเรากำลังพูดถึงตัวนี้อยู่นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น เอส สอง นะคะ แล้วก็ สอง ก็ยังเป็น dot text อยู่นะคะ จากนั้นก็คืออันต่อไปนะคะ total นะคะ ที่เราประกาศตัวแปรไปเมื่อกี้ จะเป็นเท่ากับ เอส หนึ่ง บวกด้วย เอส สอง นะคะ ซึ่งตัว total เนี่ยนะคะ จะเป็นผลรวมนะคะ ของปุ่มนี้นะคะ เพราะฉะนั้นผลรวมของปุ่มนี้ก็คือการเอาปุ่มที่หนึ่งกับปุ่มที่สอง ตัวนี้ที่เราตั้งไว้ว่า txt score หนึ่ง กับ txt score สอง นะคะ มารวมกันก็จะได้ผลรวมของปุ่มนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็คือ total เท่ากับ เอส หนึ่ง บวก เอส สอง นะคะ ซึ่งต่อไปนะคะ การที่เราจะบอกว่าให้ผลคะแนนรวมเนี่ยแสดงผลนะคะ เราก็ต้องบอกให้มันนะคะ มีการแสดงผลจากการรวมของ total นะคะ ก็คือ txt underscore total นะคะ txt total เนี่ยมาจากไหนก็คือชื่อของปุ่มนี้นะคะ ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรก แต่เราต้องใส่ dot text ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเท่ากับ total นะคะ หลังจากนั้นมาเราจะไปดูก่อนนะคะว่าโค้ดที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันสามารถแสดงผลรวมอย่างที่เราต้องการได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์ในส่วนของผลรวมคะแนนก่อนนะคะ ในส่วนแรกนะคะ เราใส่ ห้าสิบ แล้วก็ใส่ สามสิบ นะคะ ก็ทำการคำนวณนะคะ จะได้ผลลัพธ์ แปดสิบ แบบที่เราเห็นนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโค้ดในส่วนของผลการเรียน ก็คือประเมินคะแนนจากส่วนของ แปดสิบ ว่าจะได้เกรดอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็ทำการปิดตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ปิดออกหรือว่ากด stop ก็ได้ค่ะ แล้วทำการเขียนโค้ดเข้าไปใหม่นะคะ โดยเราจะเริ่มจากที่ใช้คำสั่งว่า if นะคะ เพื่อบอกว่าถ้า total ก็คือผลลัพธ์นะคะ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ และก็คือ and นะคะ total อีกรอบค่ะ มีค่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ จะมีการแสดงผลนะคะ ก็คือใช้คำว่า then นะคะ enter ลงมา มีแท็บเข้าไปหน่อยหนึ่งทีนึงนะคะ เพื่อจะบอกว่าในช่องสุดท้ายก็คือช่องนี้นะคะ ช่องนี้ที่เราตั้งชื่อว่า txt grade นะคะ จะแสดงผลลัพธ์ออกมานะคะ Text นะคะ ก็คือจะแสดงผลลัพธ์ออกมาว่า เกรดสี่นะคะ แต่ถ้าคะแนนที่นักเรียนได้ไม่ถึง แปดสิบ นะคะ มันก็จะได้เกรดอื่นๆไล่ตามลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนไปแบบไวๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องใส่คำสั่ง else if ก่อนนะคะ เพราะว่าเราตั้ง else ไปอันแรก เราตั้ง if ไปอันแรกนะคะ เราก็จะใส่ else if ต่อนะคะ แล้วเราก็จะบอกว่า total นะคะ ถ้าได้มากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ แล้วก็ and นะคะ total นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบเก้า ก็จะเป็น then อีกรอบนึงนะคะ อันนี้อยู่ในชุดคำสั่งนี่นะคะ คะจริงๆเราพิมพ์อันเดิมแล้วก็ copy มาวางได้เลยนะคะ ก็ใส่คำว่าเกรดสามนะคะ จากนั้นเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยใส่โค้ดนี้ แล้วก็ทำการใส่เกรด สอง หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะมีการปรับคะแนน ตรงนี้ก็เป็น หกสิบ ตรงนี้ก็จะเป็น หกสิบเก้า ค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นเกรดสองนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คะแนนติดลบนะคะ เราจะใช้คำสั่งว่า else นะคะ ซึ่งจะใช้ else อย่างเดียวนะคะ โดยที่เราจะไม่ให้เงื่อนไขอะไรกับมัน แต่จะให้มันแสดงผลลัพธ์ว่า error นะคะ ซึ่งเราจะใส่คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ เป็นการบอกว่าเราจะจบคำสั่งนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือคำสั่งว่า end if ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าเกรดที่เราได้จะได้ผลตามที่เรากำหนดหรือเปล่านะคะ ก็กดที่ปุ่ม start นะคะ จากนั้นใส่คะแนน สมมุติว่าตอนแรกเราได้คะแนน สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็เราได้คะแนนอีกรอบนึงคือ สามสิบห้า นะคะ ก็จะทำการคำนวณดูนะคะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราได้ เจ็ดสิบเก้า เราได้เกรดสามนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกับที่เรากำหนดตัวเลขไว้เลยนะคะ หรือเราจะลองเปลี่ยนตัวอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่น สามสิบเก้า นะคะ แล้วก็ข้างล่างเอาเป็น ยี่สิบ พอนะคะ ลองคำนวณดูนะคะ ก็จะได้เกรดหนึ่งนะคะ ถ้าต่ำกว่านี้อีกรอบนึงก็อาจจะเป็น ยี่สิบ นะคะ ก็คำนวณดู ตอนนี้ก็คือเป็นเกรดศูนย์นะคะ เราก็จะมาที่ปุ่มเคลียร์นะคะ เพื่อจะใส่โค้ดคำสั่งต่อไปนะคะ ก็คือเมื่อถ้าเรากดปุ่มเคลียร์ตัวนี้นะคะ มันก็จะแสดงผลว่าให้ปุ่มไหนเคลียร์ข้อความออกบ้าง ก็เริ่มจากปุ่มแรกเลยนะคะ ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้ปุ่มแรกนะคะ เราก็ทำการพิมพ์ไปเลยนะคะ ก็คือชื่อปุ่มคือ txt ใช่ไหมคะ underscore แล้วก็ score นะคะ หนึ่ง จากนั้น dot text ด้วยนะคะ แล้วก็ให้มันแสดงผลลัพธ์เป็นข้อความนะคะ เป็นข้อความว่างๆแบบนี้ไว้เลยนะคะ ต่อไปที่เราจะให้ เอาผลลัพธ์ออกไปให้หมดนะคะ แต่รอบนี้เราจะใส่ข้อความเข้าไปแทนนะคะ ก็คือตัวช่องแสดงเกรดนะคะ คราวนี้จะให้แสดงผลลัพธ์ว่า กรุณาป้อนคะแนนนะคะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูผลลัพธ์กันเลยนะคะ พอเรากดคำนวณใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นเกรดตามปกติ พอเรากดเคลียร์ปุ๊บ ทุกอย่างก็จะเคลียร์ออกหมด แล้วก็จะขึ้นคำว่ากรุณาป้อนคะแนนค่ะ เป็นอันสิ้นสุดการเขียนโปรแกรมคำนวณเกรดนะคะ ทีนี้ขั้นต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนของการบันทึก แล้วเราก็ไปที่ไฟล์ค่ะ กด Save Project As นะคะ ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่าโปรแกรมคำนวณเกรดนะคะ อันนี้เลือกไว้ที่ Desktop แล้วกันนะคะ จะได้เห็นผลลัพธ์ง่ายๆนะคะ ก็กด Save ค่ะ จากนั้นนะคะ อันนี้เราเซฟเป็นโปรเจกต์ไปนะคะ แล้วเราจะเซฟอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือ make project as นะคะ ให้เป็นไฟล์แอปพลิเคชันสำหรับการทำงานนะคะ ก็เลือกไว้ที่ Desktop เหมือนเดิมนะคะ ก็ตั้งชื่อว่าโปรแกรมคำนวณเกรดนะคะ นี้เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะคะ ก็คือจะได้โปรแกรมนี้ขึ้นมานะคะ เป็นโปรแกรมคำนวณเกรดนะคะ ก็ดับเบิลคลิกดูเลยนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้นะคะ ลองพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ห้าสิบ แล้วก็ ยี่สิบ ทำการคำนวณค่ะ ก็ได้เกรดสามนะคะ เราก็จบการสร้างโปรแกรมการคำนวณเกรดแล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถตกแต่งแล้วก็ใส่สีหรือว่าใส่ข้อความอะไรก็ได้แล้วแต่ที่นักเรียนเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโปรแกรมคำนวณเกรดไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ซึ่งโปรแกรมคำนวณเกรดนี้นักเรียนสามารถที่จะปรับแต่งข้อมูลหรือว่าเพิ่มเติมอะไรก็ได้นะคะ ตามที่ตัวเองต้องการได้เลย แต่ว่าการใช้โค้ดต่างๆ ก็จะต้องเป็นไปตามที่เรากำหนดนะคะ เพราะว่าเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ เราจำเป็นจะต้องเขียนโค้ดให้ถูกต้องค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ